โอเคนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้พามาดู Toyota Soluna นะครับ ตัวนี้ฮะ จัดชุดโปรโมชั่น 19,900 บาทครับ ชุดนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพามาดูฮะ เริ่มต้นที่การ damp ก่อนนะครับ damp ประตูซ้ายขวาและแผงหลังนะครับลำโพงประตูหน้าติดตั้งเนี่ยเป็นลำโพง Boswick นะฮะ นี่เรียก SB Series นะฮะ SB นะครับ Series ตัวนี้ เป็นลำโพง phase plug นะฮะ หน้าสวยนะฮะแบบนี้หล่อๆไปเลยนะครับ พร้อมกับ tweeter นะฮะ tweeter แบบนี้ฮะ ลงลำโพงแผงหลังนะครับ หรือแผง rear deck ด้วยลำโพง coaxial นะฮะตัวนี้ฮะ เห็นไหมฮะหนักนะฮะมือสั่นเลยนะครับ แบบนี้ ติดตั้งลำโพง sub box นะครับเนี่ยทำความถี่ต่ำ W8N นะครับ BB8B 300 วัตต์นะครับ แล้วก็มี preamp 7 band 1ตัวนะฮะทำหน้าที่ปรับความถี่นะครับ แล้วก็มี power amp 4 channel อีก 1 ตัวนะครับ เดี๋ยวรอรับชมงานติดตั้งนะครับ เราจะสังเกตได้นะครับ ประตูหน้านะครับ นี่ฮะประตูหน้านี้ทำการ damp ด้วยแผ่น damp YSK แล้วนะครับ นี่ power ช่างใส่แล้วนะครับกำลังขึ้นระบบอยู่เห็นไหมฮะ4 channel แบบนี้ฮะโอเคนะฮะ เดี๋ยวอัปเดตงานติดตั้งให้ดูอีกทีครับ